สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วครับ FC น้องไม้แก้วเด็กมีเซนส์ครับฝันดีว่าซั่นครับ FC ฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนครับ ผีแม่ลูกอ่อนเอาเนื้อมาให้ครับ FC แดงจึงคืงครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินย่างเนื้อว่าซั่นครับก็เลยเอาเนื้อมาให้น้องไม้แก้วครับบอกเลขอีกต่างหากสองตัวจ๊ะๆครับ คัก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 ครับ FC ผีแม่ลูกอ่อนนี่เพิ่นเขียนใส่กระดาษตัวแดงครับต้องมาถามน้องไม้แก้วว่าเขียนใส่ตัวใดเนาะสวัสดีครับน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเอาเว้าสู่ FC ฟังหนะครับฝันแนวใดก่อนนะครับ
หนูฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนมาค่ะ
อุ้ยปรากฏตัวแล้ว
ค่ะ
ครับเป็นหน้าแนวไหนครับน้องไม้แก้ว
เพิ่นมากับลูกเพิ่นกับผีแม่ชีค่ะ
ผีแม่ชีก็มาอีก
ค่ะ
โอ้ครับครับครับ
เพิ่นกะพากันมาค่ะ
ครับ
ผีแม่ชีก็บอกว่าเพิ่นอยากกินปิ้งเนื้อกับผีแม่ลูกอ่อนค่ะ
อยากกินปิ้งเนื้ออืมครับ
ค่ะ อยากกินปิ้งเนื้อค่ะ แล้วก็ซอยบางๆให้ลูกเพิ่นกินนำค่ะ
โอ้ซอยบางๆบ่ต้องตอนใหญ่มันสิคาคอบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หนูก็เลยหาเอาของมาปิ้งให้เพิ่นค่ะ
โอ้ปิ้งเนื้อเพิ่นเอามาให้บ่เนื้อหรือน้องไม้แก้วไปซื้อ
เพิ่นเอาเนื้อมาให้ค่ะ
โอ้ครับ
เพิ่นก็เอาเนื้อมาย่างมาเพิ่นก็บอกว่าอยากกินปิ้งเนื้อค่ะ
เพิ่น อยากกินปิ้งเนื้อ
ค่ะ
โอ้นี่ของแซ่บแล้วครับปิ้งเนื้อเนาะครับ FC
พอปิ้งเสร็จหนูก็ซอยบางๆให้เพิ่นกินค่ะ
ซอยบางๆเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นกินเสร็จแล้วค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเพิ่นจะไปก่อนค่ะ
ครับ
เพิ่นไปเพิ่นก็เขียนเลขไว้ให้นำค่ะ
เขียนเลขให้เลย
ค่ะ
โอ้ครับ
เขียนเลขเสร็จเพิ่นก็เดินย่ำย่ำย่ำหาเขาหายเข้าไปในป่าเลยค่ะ
หายเข้าไปในป่าเลย
ค่ะ เพิ่นก็เดินย่ำย่ำย่ำเดินกระถากเท้าหายเข้าไปเลยค่ะ
โอ้เดินเท้าเปล่าหายไปเลย
ค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนบ่เป็นคนเขียนหรือผีแม่ชีหรือลูกเพิ่นเขียน
ผีแม่ลูกอ่อนเป็นคนเขียนค่ะ
โอ้ผีแม่ลูกอ่อนเป็นผู้เขียนผีแม่ลูกอ่อนเขียนเลขให้ตัวใดครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ ผีแม่ลูกอ่อนเขียนเลข38ค่ะ
38
ค่ะ
อืม38เนาะ
ค่ะ
ครับสามตัวล่ะครับเพิ่นเขียนอยู่บ่ครับตัวใดครับ
สามตัวบ่มีค่ะ
บ่มีเพิ่นบ่ได้เขียน
ค่ะ
เพิ่นเอาปากกาหยังล่ะเขียนครับ
เพิ่นเอาปากกาสีแดงค่ะ
สีแดงเขียนเลยโตแดงจึ่งคืงเลย
ค่ะ ค่ะ
เห็นจ๊ะๆบ่ครับน้องไม้แก้ว
เห็นจะๆเลยค่ะ
อืม
เพิ่นเขียนเสร็จ เพิ่นเขียนเสร็จเพิ่นก็วางปากกาแล้วเพิ่นก็ย่างหายเข้าไปในป่าเลยค่ะ
หายแวบเข้าป่าคือเก่า
ค่ะ
ผีไม่ครับ
เพิ่นก็ทิ้งปากกากับกระดาษเขียนตัวเลขไว้ให้ค่ะ
อืมครับ เพิ่นมาให้โชคเนาะ
ค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนนี่บอกเลขแม่นครับ FC บอกเลขแม่นครับก็ลองติดตามกันเบิ่งครับเป็นเลขหางเดียวกับน้องไม้แก้วผีแม่ชีเพิ่นให้ตัวใดครับ
ผีแม่ชีบ่ได้ให้ค่ะ
บ่บอกโอ้ยผีแม่ชีมาเป็นหมู่ซื่อๆเนาะ
ค่ะ
ส่วนมากนี่ผีแม่ชีนี่ บ่ค่อยให้หรอกครับ FC มีแต่ ผีแม่ลูกอ่อนเอ้าเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอจังไดอีกครับบัดนี้ผีผู้ทุงผู้เฒ่าผีเจ้าที่มาหาบ่ครับ
บ่มาค่ะ
ผีเจ้าที่ก็บ่มา
บ่มาค่ะ
โอ้ยเสียดายเนาะครับเนาะ งวดนี้ครับได้สองตัวกับน้องไม้แก้วลองเบิ่งเด้อครับ3883เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขมาให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะจังไดอีกครับน้องไม้แก้ว
ก็บ่มีแล้วค่ะ
ซ้ำนี่
ค่ะ
เอาซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ครับ FC ขอให้มีโชคถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะ น้องไม้แก้วได้กินเนื้อบ่ได้กินเนื้อกับผีอัน อิหยังวะผีตายโหงบ่ครับ
ได้กินเนื้ออยู่ค่ะ ซอยบางบางแล้วก็เคี้ยวค่ะ
โอ้ได้กินนำกันเลยเฮ็ดกินนำกันจ้ำแจ่ว
ค่ะ ค่ะ
ถูกเป็นตาแซ่บเนาะอ้าวเดี๋ยวถูกสิไปใส่บาตรจาดน้ำให้เดี๋ยวสิ ซื้อเนื้อจักโลไปทำบุญ
ค่ะ
ย่างแหน่ต้มแหน่แล้วก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่นเนาะ
ค่ะ
เอาครับผมขอบคุณครับน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะตัวเลขนี่ครับใส่ดินสอเขียนครับน้องไม้แก้วถอยออกมาทางนี้ครับ มันใส่ดินสอเขียนแก้เคล็ดจักหน่อยเนาะครับ FC เพราะว่าอันเพิ่นเอาปากกาแดงเขียนให้ว่าซั่นครับก็เลยลองมาเปลี่ยนเอา ดินสอเขียนลองเบิ่งเพราะว่า มันตัวแดงก็เปลี่ยนเป็นตัวดำลองเบิ่งครับเผื่อเลขมันเข้าเนาะครับ FC เอาก็บ่แน่บ่นอนครับของม่วนนี่เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะยังเทื่ออาจจะมา รางวัลที่หนึ่งก็ได้ซื้อไว้38นี่ครับน้องไม้แก้วงวดวันที่1สิงหาคมพศ2568ครับ38 38 83กลับกันนำจักหน่อยคันถ้าบ่มักกลับก็38เลยครับ FC กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับ FC เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ